สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดจากการติดเชื้อของระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากทางช่องคลอดหรือทางทวารหนัก และมักเกิดกับคุณผู้หญิงครับ
ผู้ป่วยกระเพาะปัสสาวะอักเสบ จะมีอาการปัสสาวะกระปิดกระปอย จะมีอาการปัสสาวะและเจ็บ ในบางรายอาจจะมีปัสสาวะปนเลือด ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่เรากั้นปัสสาวะนานๆนะครับ ผู้ป่วยที่มีอาการปัสสาวะบ่อยเกินวันละห้าครั้ง อาจจะไม่ได้เกิดจากภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบจากการติดเชื้อ อาจจะมีจากสาเหตุอื่น เช่น กระเพาะปัสสาวะมีขนาดเล็ก ทำให้ไม่สามารถเก็บปัสสาวะได้ อาจจะต้องปัสสาวะบ่อยทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือตื่นขึ้นมาปัสสาวะกลางคืนมากกว่า สอง ครั้งได้นะครับ ในผู้ป่วยบางราย กระเพาะปัสสาวะมีขนาดเล็ก อันเนื่องมาจากการถูกฉายแสงที่บริเวณปากมดลูก หรือในผู้ป่วยบางรายได้รับยาเพื่อรักษาความดันโลหิตสูง ซึ่งมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ หรือในผู้ป่วยบางรายที่มีการตั้งครรภ์อยู่ ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ผู้ป่วยมีอาการปัสสาวะบ่อยได้ครับ นอกจากนี้ในผู้ป่วยบางราย อาจจะเกิดจากระบบประสาทส่วนกลางทำงานผิดปกติ ทำให้กระเพาะปัสสาวะมีการผิดปกติ ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะต้องได้รับการตรวจหาสาเหตุ และแก้ไขตามสาเหตุที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไปนะครับ
คนไข้คะ เดี๋ยวจะตรวจการทำงานกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะนะ เดี๋ยวหนูจะปล่อยน้ำเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ ในระหว่างนี้อย่าเอามือมาจับหน้าท้องอย่าหัวเราะ แล้วเดี๋ยวจะถามเป็นระยะระยะ ถามว่ารู้สึกปวดปัสสาวะน้อยหรือยัง อันที่สองคือปวดแต่ยังไม่อยากไปเข้าห้องน้ำ อันที่สามก็คือปวดก็คือปวดปกติปวดเท่านี้หรือว่าเดินไปเข้าห้องน้ำ อันที่สี่คือปวดจะราดแล้วให้บอกนะคะ แล้วพอหนูบอกให้ไอเนี่ย ให้ไอแรงๆ ไอแค่ครั้งเดียวนะ เราเริ่มนะ ไอค่ะ
ไอค่ะ
แรงขึ้นอีกนิดนึงค่ะ แรงสุดๆเลยค่ะ โอเคค่ะ
ครั้งที่สามไอครั้งที่สามปัสสาวะเล็ดนะคะ
ปัสสาวะเล็ดครั้งที่สามนะคะ
ค่ะ
ความผิดปกติของการขับถ่ายปัสสาวะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ และมีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน หากมีอาการจะดูแลตนเองอย่างไร ไปติดตามชมได้ในช่วงท้ายของรายการครับ
หากกระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดจากการติดเชื้อ การดูแลตัวเองเบื้องต้น คือการไม่กั้นปัสสาวะนานเกิน สี่ถึงหก ชั่วโมง หากผู้ป่วยมีอาการแนะนำให้ดื่มน้ำมากๆ เพื่อจะได้กำจัดเชื้อโรคออกโดยเร็ว และช่วยลดอาการปวดแสบปวดร้อนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน